ชุดที่ก่อนพี่วิวมาเนี่ยมีอะไรที่อยากจะให้แฟนๆรู้ไหมว่าแบบน่าสนใจอะไรยังไงบ้าง
จริงๆน่าสนใจทุกชุดเพราะแต่ละชุดจะมี character ที่เหมือนกัน
น่าสนใจทุกชุดเพราะจำไม่ได้เพราะจำไม่ได้
จำไม่ได้เพราะมีทั้งหมดหกชุดแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปตามจานะ เพราะว่าเราจะต้องถ่ายคู่กัน วันนี้เรามาเป็นแบบชาวแก๊ง เดี๋ยวต่อไปเราจะถ่ายคู่กันแล้วนะจา
ไป
ไปเจอกันเลยฟิว
สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวอีกครั้งนะคะ และวันนี้ปิวพาทุกคนมาบุกสตูดิโอการถ่ายทำปฏิทินปี สองพันยี่สิบสาม ของจาและเฟิร์สบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ Exclusive มาก ๆ นะคะ ที่ปิวได้พาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายทำปฏิทินของทั้งสองคนในวันนี้ เดี๋ยววันนี้ปิวจะพาทุกคนไปซอกแล้วก็ไปแทรกดูซิว่าแต่ละชุดในวันนี้เนี่ยมีชุดไหนที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นบ้าง และแต่ละคนเนี่ยลุคจะหล่อขนาดไหนไม่ให้เสียเวลาไปดูพร้อมกันได้เลยจ้ะมาทุกคนและตอนนี้เราเดินทางมาถึงชั้น สาม ที่สตูดิโอ B แล้วนะจ๊ะยังไม่บอกพี่แก้มว่ามาถึงแล้วเดี๋ยวแอบเข้าไปดูพร้อมกันเลยช้าเลยวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวมาดัน
อุ้ย I love มาดันนะ
อ๋อแล้วก็แบบอยากมาดูซิว่าเบื้องหลังการถ่ายปฏิทิน สองพันยี่สิบสาม
อ่ะฮะ
เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตอนนี้กำลังแต่งหน้ากันอยู่ เดี๋ยวแอบไปบุกดูดีกว่าว่าตอนแต่งหน้าเนี่ยจะแซ่บจะหล่อขนาดไหนเมื่อกี้แอบเห็นดูหน้าเซตป้าว่าแบบ
โอเค นิดนึงว่าแบบเออลูกเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ความหล่อเทียบกับปีที่แล้ว
หลอกว่า
เออหล่อกว่าปีที่แล้ว
อวยลูกไหม <laughs> ก็ต้องอวยลูกไหม
ที่สุดยิ่งกว่านะจ๊ะ
อืม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปขอไปบุกห้องแต่งตัวแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ชาลาสวัสัดีค่ะอ่ะกล้องไม่โฟกัสโฟกัสก่อนอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม first_chalongrat นะครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ถ่ายไปกี่ชุดแล้ว
ถ่ายไปหกชุดแล้วครับ
หกชุดแล้วเอ
ใช่ครับ ก็เหลืออีกประมาณเจ็ดชุด
อ
น่าจะครบทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็มีถ่ายชุดคุยด้วย
โอ้ย
ใช่แบบพิเศษหน่อ้ย
เฮ ยมีถ่ายชุดครุยด้วยทุกคน
ผมเพิ่งเรียนจบไง
เอ
เอ
อเอาละสิ
อ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า หลังจากแต่งหน้าแล้ววันนี้ชุดแบบนี้พอเข้าเซตกับจาแล้ว จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทุกคนเราไปคุยกับคุณเขาดีกว่า เมื่อกี้คุณเขาเพิ่งถ่ายเสร็จ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วอ่าสวัสดีจ้า
อ่าโฟกัสยังสวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นไปถ่ายอยู่หลาย act มากเลยเล่ย
ใช
เป็นยังไงบ้าง พี่ present ชุดนี้หน่อย
ก็
present ชุด
อันนี้เป็นเดือนที่หกใช่ไหมครับเป็นเดือนที่หกแล้วของวันนี้ก็เป็นชุดยีนแล้วข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนชุดนักเรียน
Feel back to school อะไรอย่างงี้
Back to school ใช่
ตามดูดีกว่าว่าเซตต่อต่อไปของจาจะเป็นยังไง อันนี้ถ่ายเสร็จเลยต้องถ่ายกับเฟิร์สด้วยป่ะ
แล้วต้องถ่ายกับเฟิร์สก่อนครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวปิวพาไปดูเบื้องหลังดีกว่าว่าถ่ายกับเฟิร์สแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
ระหว่างที่เขากำลังถ่ายอยู่ เรามาเจอสไตลิสต์สาวชื่อดังท่านหนึ่งที่เป็นคนทำชุดให้กับ JaFirst สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าโผล่ตัวออกมาเร็วตรงนี้คอนเซปต์ชุดวันนี้นี่เป็นอะไรยังไงบ้าง
รูปภาพที่ถ่ายออกไปอ่ะ
อ่า
นอกจากจะใช้โปรโมทในแต่ละเดือนแล้วแล้วก็นอกจากที่จะตีพิมพ์ลงเป็นปฏิทินเล่มจริงๆแล้วอ่ะเราก็นึกถึงว่าเออรูปมันจะได้เอาไปใช้อย่างอื่นอีกแบบในโปรเจกต์ต่างๆของน้องอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืม
หนึ่งครั้งใช้ได้หลายๆรอบหลายๆงานเลยอะไรอย่างนี้
อืม ก็เลยคิดว่าแบบเอองั้นก็อาจจะต้องคิดให้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเลือกที่ว่าน้อยๆแต่ว่ารูปมันได้เอาไปใช้ประโยชน์มากกว่าอะไรเงี้ยเผื่อน้องๆเขาได้
ได้ใช้ตามโปรเจกต์ต่างๆอะไรอย่างนี้เออเรียกว่าคิดมาแล้ว
อ่าใช่ได้ใช้ตามโปรเจกต์ต่างๆคิดมาแล้วว่าแบบเออ
เอ อจะมีกี่ชุดมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะพยายามเก็บมาให้ทุกคนดูให้ได้มากที่สุดละกันรอดูผลงานของแม่เจ็ดเขา
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างกับเซตนี้
ก็น่ารักดีครับแบบว่าดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นดีครับ
ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่่านี่ให้ดูลุคเต็มตัวเมื่อกี้เห็นโพสเต็มที่เต็มกำลังอยู่นะว่าไปเดี๋ยวเหลือถ่ายคู่กัน
ใช ใช่ครับ
ชุดที่ก่อนพี่วิวมาเนี่ยมีอะไรที่อยากจะให้แฟนๆรู้ไหมว่าแบบน่าสนใจอะไรยังไงบ้าง
จริงๆน่าสนใจทุกชุดเพราะแต่ละชุดจะมี character ที่เหมือนกัน
น่าสนใจทุกจุดเพราะจำไม่ได้เพราะจำไม่ได้
เพราะจำไม่ได้เพราะมีทั้งหมดหกชุดแล้ว
ไปแล้วเพราะว่าปิวมาแบบมาครึ่งทางแล้วไง
เราต้องตอบกลางๆไว้ก่อนเพราะจำไม่ได้
เราต้องกลางๆโอเค น่าสนใจทุกจุดครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูสองคนนี้
ครับ
ถ่ายคู่ดีกว่านะคะทุกคน
ได้ครับ
ครับ
ระหว่างที่รอน้องๆกำลังโพสท่าถ่ายรูปต่างๆใดๆนะจ๊ะหันมาเห็น food support ที่ด้อมจิ๋วส่งมาให้ก็เลยรู้สึกแบบโอ้ประทับใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ส่งมา support น้องๆเนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างหน้าตาน่าอีสมากทั้งหมดเลยทุกคน บุกกันถึงห้องแต่งตัวตรงนี้ไปเลยอะไรสิตอนนี้จะเปลี่ยนชุดไหนจ๊ะ
เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนเปลี่ยนชุดดีกว่าครับอ่า
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวรีบไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวไปแบบจะได้ดูพร้อมกันเย้
ครับผม
เฟิร์สมาในชุดแบบออกสีแบบฟ้าฟ้า cute ๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
ครับผม
เดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่าพอแบบชุดของจาออกมาพอถ่ายคู่กันแล้วแบบจะเป็นอะไรยังไงเฮ้ยวันนี้จามาเป็นชุดขาวข้างในมี
เป็นยังไงนะฮะ
ใช่ครับ
เสื้อกล้ามเหมือนกันเป็นออกแนวพาสเทลพาสเทลใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
อาละ เป็นยังไงบ้างเลยครึ่งทางมาแล้ว
สนุกมากครับ เพราะว่ามีหลายลุคนี้
อ่าเฟิร์สเป็นยังไงบ้างอ่ะคอมเมนต์ซิในท่า pose ของเฟิร์สในส่วนของท่า pose
เหมือนเกาหลีเลยครับ
เป็นคนเกาหลี
ใช่เป็นคนเกาหลีครับ
อ่าแล้วถ้าเฟิร์สคุณจา
ผมเป็นเกาเหลาครับ
เป็น อย่างนี้ก็ได้หรอ
โหหนักเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะไปทำจานนะเพราะว่าเราจะต้องถ่ายคู่กัน วันนี้เรามาเป็นแบบชาวแก๊ง แบบนี้
แกงแว่น
นี่เราก็เป็นชาวแก๊งเหมือนกันเหรอเนี่ย
ชาวแกง
เดี๋ยวต่อไปเราจะถ่ายคู่กันแล้วนะจ๊ะ
จัดไป
โอเคงั้นเดี๋ยวไปถ่ายไปเจอกันเลยฟิว
และตอนนี้ก็คือถึงตอนที่เฟิร์สถ่ายเดี่ยวแล้วนะคะ ก็คือแบบหลาย pose หลากท่าต่างๆใดๆอ่ะเดี๋ยวไปดู ระหว่างนี้เราก็กำลังรอทั้งจาเฟิร์สนะคะ เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะทุกคนด้วยความปฏิทินก็ต้องเปลี่ยนชุดทุกเดือนเนาะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าชุดต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง น่ารักทุกชุดเลยเอาดีๆเฮ้ยชุดน่ารักมากทุกคนใช
อ๋อ เสื้อตัวนี้เหรอครับ
่
น่าจะเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าชิลๆจะบอกว่าเมษาก็ไม่เชิงผมไม่แน่ใจเมษาก็ชิล
สบายๆเลย เออเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าเข้าเซตและชุดแบบนี้เนี่ยต้องเป็นท่าอะไรยังไง
จริงนะครับ
ชุดที่เท่าไหร่แล้วนับได้หรือยัง
ชุดที่
อ่ะนับติ๊กต็อก
เก้าครับ
เก้าแล้วเหรอ
ใช่
เออเมื่อกี้ให้ดู
น่าจะน่าจะ
total look แล้วเฟิร์สเป็นชุดนี้ขอดู total look ของจาหน่อย
จริงๆมีเสื้อคลุมอีกหนึ่งตัว
เออ
เสื้อคล้ายๆกันนะใช่ไหม
ใช่ปกติแต่งตัวแบบนี้ไหม
ปกติครับชอบแต่งตัวแบบนี้นะครับ
จริงเหรอ
ชอบแบบเสื้อ oversize หน่อยกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆวันสบาย
อ่าอีกนิดนึงเดี๋ยวพาไปดูว่าวันนี้ปุ้ยจะอยู่ได้ถึงกี่ชุดนะเดี๋ยวไปดูกัน
ๆครับผม
ที่นี่อากาศหนาว
ตอนนี้ก็คือแบบต้องมี acting แล้วนะ
เราทำไม่ได้
มาลุ้นอันว่าอันนี้คือเดือนไหน
โอ้ยผมว่าหลายๆคนอาจจะเดาออก
จริงเหรอ
สีเขียวสีแดงอย่างนี้แล้วแล้วขอไปจัดจะไปจัดชุดก่อน
อ่ะปล่อยตัวไปไปถ่ายหน้าเซต
ไปก่อนนะครับ
พี่จ่า present present ผมหน่อย
ครับผมเป็นทรงแนววัยรุ่นอเมริกาครับ
วัยรุ่นอเมริกาคิ้วไหนคิ้ว
คิ้ว คิ้วไหนก็ไม่รู้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
คิ้วบากให้แบบแกล้งๆบากจริงไม่ได้เดี๋ยวไม่ขึ้นตอนไปทำงาน
<laughs> อันนี้เป็นแบบลุคแบบหนุ่มอเมริกา
ใช่ครับใช่
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเดือนอะไร
ใช่ครับ
คือรูปดีมากเลยต้องขอมาดูตรงนี้ซะหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทุกคน โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวพาไปดู เมื่อกี้จามา present ผมแล้ว นี่คืออะไร ความผม
มันเด็กฝรั่งครับวันนี้
เป็นนี้เป็นเด็กฝรั่งเออนี่เมื่อกี้ผมไม่เหมือนกันนะของจามีความเป็นผมหยิกๆปะของเฟิร์สนี่คือเป็นไง
นะฮะ ก็ยิงๆเหมือนกันนะแต่ว่ามีลูกปัดครับผม
มีลูกปาดของจามีความคิ้วด้วยมีคิ้วด้วยปะ
คิ้วแตกเหรอครับ
อ๋อคิ้ว
อ๋อที่บากคิ้วบากคิ้ว
นิดนึงอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวจะปล่อยเฟิร์สไปเปลี่ยนชุดต่อไป เดี๋ยวมาดูว่าผมทรงต่อไปชุดต่อไปจะเป็นยังไง
ครับผม
เออ มาถึงชุดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนชุดนี้บอกเลยว่าจะมีความแบบ wet look กันกรุบกรุบนิดเนอะเออจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปพาไปดูหน้างานดีกว่าจะได้เห็นเลยว่าแบบทั้งสองคนในแบบความ wet look แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า โอ้โห
หนาวหนาวหนาว
สิบสิบกว่าชุดว่าได้นะทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างวันนี้
รู้สึกว่าจำไม่ได้เลยใส่ชุดอะไรไปบ้าง
ใช่ใส่เยอะมาก
ใช่แล้วก็หลายลุคหลายสไตล์ที่เราไม่เคยใส่ด้วยครับ
อยากจะบอกว่าอยากให้รอดูเพราะว่าเอาจริงๆปีที่แล้วกับปีนี้แตกต่างกันค่อนข้างเยอะใช่ก็อยากให้ทุกคนรอดูนะครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เห็นได้ยินว่าเป็น pre-order
ครับผม
ใช่ไหมวันที่
ครับ
on อันนี้น่าจะสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะทุกคนยังไงก็ฝากปฏิทินปี สองพันยี่สิบสาม ของ JaFirst ไว้ด้วยนะคะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์
ครับ กดแชร์
กด subscribe ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย